ปัจจุบันโลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทางด้านเทคโนโลยี สภาพภูมิอากาศ การพัฒนาทางเศรษฐกิจ ประเทศไทยจึงกำหนดแผนการพัฒนาเพื่อก้าวไปสู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ในแผนการพัฒนานี้ ระบบเกษตรกรรมถูกกำหนดให้เปลี่ยนจากการเกษตรแบบดั้งเดิมไปสู่เกษตรสมัยใหม่ ที่เน้นการบริหารจัดการเทคโนโลยี Smart Farming โดยเกษตรกรต้องสามารถเป็นทั้งเกษตรกร ผู้ประกอบการ ด้วยการเพิ่มมูลค่า จากความรู้ด้านเกษตร อาหาร และเทคโนโลยี เพื่อตอบสนองความต้องการดังกล่าว คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง จึงได้จัดทำหลักสูตร เทคโนโลยีเกษตรแม่นยำสูง ปรัชญาของหลักสูตร คือ มุ่งสร้างและพัฒนาบัณฑิตนักปฏิบัติ สู่การเป็นผู้ประกอบการ ในสาขาวิชาเกษตรศาสตร์ ที่มีคุณธรรม จริยธรรม ความรู้ ความเชี่ยวชาญ มีทักษะทางวิชาชีพ ที่สามารถนำเทคโนโลยี และนวัตกรรม ไปพัฒนาด้านการเกษตร ซึ่งก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชุมชน สังคม และประเทศชาติ อย่างมีประสิทธิภาพ
สำหรับการเรียนการสอนในหลักสูตรบัณฑิตพันธุ์ใหม่นะครับเทคโนโลยีเกษตรแม่นยำนะฮะก็จะเป็นการเรียนการสอนเกี่ยวกับเรื่องของ ไอ โอ ที นะครับ Internet of Things หรือว่าอินเทอร์เน็ตสรรพสิ่งนะครับซึ่งรายละเอียดเหล่านี้นะครับเราจะนำเอาตัวเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับมาใช้ในการตรวจจับนะครับความชื้นอุณหภูมิ สภาพภูมิอากาศต่างๆที่อยู่ในโรงเรือนที่จะใช้ในการเกษตรนะครับซึ่งไอ้ความรู้เหล่านี้นะครับมันเป็นสิ่งที่อยู่ไม่ไกลพวกเราแล้วนะครับเพราะว่าทุกวัยนะครับสามารถเรียนรู้ได้นะครับตลอดจนคณาจารย์นะครับที่ทำการเรียนการสอนในหลักสูตรนี้นะครับก็เป็นคณาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับหลายๆเรื่อง เราก็จะมีการวางเบสิกที่เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรต่างๆไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชการเลี้ยงสัตว์หรือแม้กระทั่งธาตุอาหารต่างๆนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยตลอดจนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการนะครับต่อวงจรหรือการใช้บอร์ดนะครับต่างๆในการทำเซ็นเซอร์นะครับมีเรื่องเกี่ยวกับการตลาดต่างๆที่มาเกี่ยวข้องด้วยเราก็จะเรียนรู้กันอย่างครบวงจรเลยทีเดียวซึ่งการเรียนการสอนนะครับเราก็จะสอนอยู่ในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปางซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะมีเกี่ยวกับเรื่องของงานทัศนศึกษาหรือการดูงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยตลอดจนเกี่ยวกับการมอบโปรเจกต์ต่างๆให้กับทางนักศึกษานะครับได้ไปทำกันนะครับสุดท้ายก็จะมีการตรวจติดตามแล้วนำเอาผลที่นักศึกษาได้เอาไป apply หรือได้นำเอาไปใช้นะครับว่านำไปใช้ประโยชน์หรือมีการประเมินว่าความรู้ที่เขาได้รับนั้นเนี่ยนะครับนำไปใช้ประโยชน์ได้มากน้อยเพียงไรครับ
สำหรับหลักสูตรเทคโนโลยีเกษตรแม่นยำสูง ให้การศึกษาและส่งเสริมความรู้เพื่อสร้างกำลังคนที่มีความสามารถในการพัฒนาและใช้เทคโนโลยี นวัตกรรมทางการเกษตร หรือศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง และแผนพัฒนาเศรษฐกิจทั้งทางด้านอุตสาหกรรมเป้าหมาย โมเดลเศรษฐกิจใหม่ของประเทศ จัดการสอนในลักษณะ Modular Based Learning Outcome สามชุดการเรียนรู้ โดยบูรณาการศาสตร์ด้านเกษตรศาสตร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ และวิศวกรรมศาสตร์เข้าด้วยกัน
ตั้งแต่ที่ได้เข้าเรียนหลักสูตรนี้มานะครับ ก็คือ หลักสูตร เข้มข้นมากครับ มีทั้งในส่วนของที่เป็นทฤษฎีและก็ ปฏิบัตินะครับ ซึ่งนำพาความรู้ในทางด้านการเกษตร ที่จะนำไปใช้งานจริงนี่ ค่อนข้างครบครันมากนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือมีเทคโนโลยีที่ได้ความรู้จากหลักสูตรนี้มาช่วยนะครับ ก็ทำให้ เอาเราไปใช้งานในส่วนของ การดูแลผลผลิตของเราได้ดียิ่งขึ้นมากๆเลยครับ รู้สึกประทับใจแล้วก็
เป็นข้าราชการมาก่อนเนาะ early retire มาได้ประมาณ สักหกเดือนก็มาเจอหลักสูตรอันนี้ ก็ยินดีมากเลยที่จะมารับการเรียนรู้เพราะว่าไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย อาจจะมีทฤษฎีนิดหน่อย แต่ว่าการปฏิบัติจริงลงหน้างานจริงอ่ะมาเรียนที่เนี่ยได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ อาจารย์แต่ละท่านเนี่ยมีองค์ความรู้เยอะมาก
นักศึกษาที่ เข้าเรียนในรุ่นนี้นะคะมีความหลากหลายนะคะ แล้วก็มีหลากหลายอาชีพ มีความประทับใจกับพี่ๆแล้วก็น้องๆทุกท่านค่ะมีความรู้สึกว่าครั้งแรกนี่ คิดว่า ตัวเองน่าจะอายุเยอะที่สุดเยอะที่สุดละค่ะเพราะว่า กลัวจะไม่ไม่ไม่รู้เรื่องเพราะว่า อีกอย่างเดิมที ไม่มีองค์ความรู้ทางด้านการเกษตรเลย หลังจากที่มาเรียนปุ๊บก็ ถือว่าโครงการนี้ดีมากๆค่ะ
หลักสูตรเทคโนโลยีเกษตรแม่นยำสูง นับเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ สำหรับเกษตรกรในอนาคตที่จะสามารถพึ่งพาตนเอง และมุ่งให้เกษตรกรเป็นนักนวัตกรรมมากกว่าผู้ใช้เทคโนโลยี ก่อให้เกิดการประยุกต์ใช้ความรู้ ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในสาขาต่างๆ ในการพัฒนาและแก้ปัญหาด้านการเกษตร โดยคำนึงถึงการใช้ทรัพยากรทางธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และความหลากหลายทางชีวภาพอย่างคุ้มค่า เพื่อยกระดับความรู้ความสามารถการแข่งขันในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืน